ตอนนี้ทาง อู่ซ่อมได้มารับรถไปเพื่อจะทำการตรวจเช็คว่าเป็นอะไรเสียตรงไหนนะ เนื่องจากว่าโดนน้ำตอนนั้นน้ำมันมาน้ำเยอะ ก็น้ำท่วมลงไป เปียกใต้ท้องนะ น่าจะเป็น กล่องควบคุม หรือว่าตัวไหนอันนี้เดี๋ยวให้ช่างกลับไปเช็คดูอีกทีหนึ่งเนาะ ครับช่างร้านอู่อู่อำนวยการช่างครับอู่อำนวยการช่างบริการซ่อมรถซ่อมเครื่องยนต์ ซ่อม ติดตั้งแอร์ ระบบรถรถยนต์ได้ทุกชนิดครับ อยู่บ้านแป้นหมู่ที่หกตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางเบอร์โทรอะไรครับช่าง
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งแปดหก
หนึ่งแปดหก
ศูนย์ห้าเจ็ดสอง
ศูนย์ห้าเจ็ดสอง
ครับ
ครับก็ถ้าท่านใด มีรถมาเสียแถวแจ้ห่ม เรียกรถไปรับได้เลยครับโทรเข้ามาเบอร์นี้เนาะ หรือว่าค้นดูในค้นโทรในค้นดูเบอร์โทรใน Google ก็ได้เนาะพิมพ์ไปว่า ร้านอู่อำนวยการช่างบ้านแป้นก็จะเห็นจะทราบที่อยู่ทราบเบอร์โทร จุดพิกัดปักหมุดหรือว่าอ่า อ่า Google Map เข้าถึงได้เลยนะครับ
ลูกออกอีกเยอะแยะโต
<laughs> เมียวเมียว
ใช่
เมียวเมียวนี่มาลกมาเมียวมันเร็วๆเราจะไปแล้วครับ ครับขออนุโมทนากับคณะสัตยาสาธุชนญาติธรรมที่ได้ รวบรวมปัจจัยส่งมาเพื่อให้หลวงปู่ได้จัดซ่อมรถ เป็นยานพาหนะที่หลวงปู่ใช้บิณฑบาตและออกไปกิจต่างๆนะ ครับขออนุโมทนาเนาะครับ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ศรัทธาสาธุชน ที่มีความห่วงใยให้หลวงปู่ และมีความรักในน้องเหมียวน้องไก่เด็กวัดโพงชัยนะขออนุโมทนาสาธุขอ พลังบุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณวัดโป่งชัยแห่งนี้จงเป็นพระปัจจัยอวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกกันทุกคนทุกท่านเทิน น้องเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวออกมาเล่นกันแล้ว ออกมาเล่นกันยามแลงกินข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะ กินข้าวเย็นเรียบร้อยแล้วออกมาเล่นกันแล้วแล้วครับ น้องเหมียวเด็กเล็กเด็กน้อยก็เข้ากันได้ดีแล้วเนาะ เข้ากันได้ดีเล่นกันได้ดี เหมียวก็เหมียวก็มีความ คุ้นเคยกันแล้วเนาะ ไก่ก็เล่นด้วยกันได้ทั้งไก่ทั้งเหมียวอยู่ด้วยกันได้ครับเล่นด้วยกันได้ครับ เด็กเล็กๆเยอะแยะ น้องเหมียวเดี๋ยวปู่ก็ จะเรียกเข้าบ้านแล้วนะลูกนะ เรียกเข้ากุฏิแล้วเด้อนั่งดูนี่ก่อนทั้งเล่นก่อนก็ได้เนาะ เดี๋ยวปู่ไปทำ ภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยแล้วก็จะเรียกเข้าบ้านนะลูกนะ ครับก็ ส่งภาพนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้นะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขออำนวยพรให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ